สวัสดีในวิดีโอนี้ฉันจะแสดงวิธีอัปโหลดผลิตภัณฑ์ของคุณไปยัง WooCommerce สำหรับเว็บไซต์ WordPress ของคุณ ที่ Backend ของเว็บไซต์ของคุณคลิก ผลิตภัณฑ์ แล้วคลิก หมวดหมู่ คุณจะเห็นหมวดหมู่ที่มาพร้อมกับเทมเพลตที่คุณติดตั้ง เลือกชื่อหมวดหมู่ที่มีอยู่ทั้งหมดโดยทำเครื่องหมายที่ช่องถัดจากคำว่า รูปภาพ จากนั้นใช้เมนูแบบเลื่อนลง การทำงานแบบกลุ่ม เพื่อลบหมวดหมู่ทั้งหมด จากนั้นเพิ่มชื่อประเภทผลิตภัณฑ์ของคุณเองทางด้านซ้ายคุณสามารถละเว้นช่องอื่นๆ เราไม่ต้องการมันสำหรับการสาธิตนี้คุณยังสามารถกำหนดบางหมวดหมู่ภายใต้หมวดหมู่ย่ออยกับผู้ปกครองได้ตัวอย่างเช่นฉันมีหมวดหมู่หลักที่ชื่อว่า โต๊ะ และภายใต้หมวดหมู่นี้ฉันยังมีหมวดหมู่ย่อยที่ชื่อว่า โต๊ะสำหรับเด็ก เมื่อคุณสร้างหมวดหมู่ผลิตภัณฑ์ของคุณเสร็จแล้วให้คลิกที่ ผลิตภัณฑ์ ที่แผงด้านซ้ายเพื่อพาคุณไปยังหน้ารายการผลิตภัณฑ์ของคุณ คลิกที่ช่องทำเครื่องหมายบนแผงด้านบนเพื่อเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ทั้งหมด จากนั้นใช้รายการแบบเลื่อนลงของการดำเนินการจำนวนมากเพื่อย้ายไปยังถังขยะ คลิกที่ปุ่มเพิ่มใหม่เพื่อไปที่หน้าเพิ่มสินค้าใหม่สำหรับบทช่วยสอนนี้ฉันจะแสดงวิธีเพิ่มผลิตภัณฑ์อย่างง่ายโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีตัวเลือกแบบเลื่อนลงให้ลูกค้าเลือก กรอกชื่อผลิตภัณฑ์และรายละเอียดสินค้า ภายใต้ Product Data การเลือกเริ่มต้นคือ Simple Product กรอกราคาใต้แท็บทั่วไปคุณยังสามารถกรอกราคาขายและกำหนดเวลาได้อีกด้วย ใต้แท็บสินค้าคงคลังกรอก SKU มันไม่ได้บังคับแม้ว่าตรวจสอบตัวเลือก จัดการระดับสินค้าคงคลัง หากคุณต้องการติดตามสินค้าคงคลังหากไม่มีให้ปล่อยไว้ตามลำพัง และคุณยังสามารถเปลี่ยนสถานะสต็อกได้ด้วยตนเองหากสินค้าในสต็อกของคุณหมด ตัวเลือกสถานะสินค้าคงคลังได้แก่ มีในสต็อก สินค้าหมด และมีสินค้าค้างสต็อก หากคุณตั้งสถานะเป็น สินค้าหมด ระบบจะไม่ให้ลูกค้าซื้ออย่างไรก็ตามหากตั้งค่าเป็น เมื่อสั่งซื้อแล้ว ลูกค้าจะยังซื้อได้ ภายใต้แท็บการจัดส่งคุณสามารถป้อนน้ำหนักและขนาดของผลิตภัณฑ์ได้ข้อมูลเหล่านี้เป็นทางเลือกกรอกเฉพาะในกรณีที่คุณต้องการข้อมูลเหล่านี้สำหรับการเตรียมการจัดส่งของคุณไม่ต้องสนใจ Shipping Class ในตอนนี้ ภายใต้แท็บผลิตภัณฑ์ที่เชื่อมโยง คุณสามารถเลือกผลิตภัณฑ์เป็นการขายต่อยอดและการซื้อต่อเนื่องของผลิตภัณฑ์นี้ได้คุณควรกรอกข้อมูลนี้หลังจากอัปโหลดผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของคุณ สินค้าขายต่อมักมีราคาแพงกว่าสินค้าปัจจุบันตัวอย่างเช่นหากมีคนต้องการซื้อพัดลมคุณสามารถขายพัดลมรุ่นที่ใหม่กว่าและมีราคาแพงกว่าได้ในหน้าผลิตภัณฑ์เดียวกัน การขายต่อยอดมักจะปรากฏในหน้าผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ที่ขายต่อเนื่องเป็นผลิตภัณฑ์เสริมถ้าฉันซื้อ1ชิ้นฉันมักจะต้องการซื้ออีกชิ้นตัวอย่างเช่นถ้าฉันซื้อรองเท้ากีฬามาคู่หนึ่ง ก็มีโอกาสสูงที่ฉันอยากจะซื้อถุงเท้าด้วยผลิตภัณฑ์ที่ขายต่อเนื่องมักปรากฏที่หน้ารถเข็นตามคำแนะนำ ที่แผงด้านซ้ายอัปโหลดรูปภาพหลักผลิตภัณฑ์ของคุณภายใต้รูปภาพผลิตภัณฑ์อัปโหลดรูปภาพที่เหลือภายใต้แกลเลอรี่ผลิตภัณฑ์ อย่าลืมเลือกหมวดหมู่ที่ถูกต้องสำหรับผลิตภัณฑ์นี้ คุณสามารถคลิกที่ปุ่มเผยแพร่สีน้ำเงินเพื่อเผยแพร่ผลิตภัณฑ์นี้ หากคุณกลับไปที่หน้ารายการสินค้าคุณควรจะเห็นรายการสินค้ารายการแรกของคุณ บทช่วยสอนถัดไปฉันจะแสดงวิธีแสดงรายการผลิตภัณฑ์ผันแปรนี่คือประเภทที่มาพร้อมกับการเลือกตัวเลือกแบบเลื่อนลง